บทที่สิบ และบทที่สิบเอ็ด บทที่สิบ รัตนสูตร ยานีทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตริเคสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสกันจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกโรธะมโนสุยาปชายาทิวาจะรัตโตจะหะรันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขตะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตังอิทังวาอุรังวาสักเคสุวา ยังรัตนังปณีตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังมณีตังเอเตนะสะเตนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยถาสคาสักขยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะ วิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยา สุขตัสสะสาวกาเอเตสุ ทินนานิมหันพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนะสาทเทนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอะมะตังวิไคหะรัตถามุทานิพุติงพุช นามาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยะทินทคีโลปะทวิงสิโทสิยาจตุพิเววาตาภิอสังปะกัมปิโยตทูปมังสัพปะริ สังวัฏามิโย อริยสัจจานิอเจจะปัสสติธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะ สุเทสิตานิกินจาปิเตโหตุโหนติทุสัพปมัตตานะเตภวังอาคัมมะมาทิยันติ อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุสหาวสะทัสสะนะสัมปทายะตยสุธัมมาสหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะสีลัพพตังวาปิยทัตติกินจิจตุหปาเยหิจะวิปมุตโตชะจาพิธานินานิอะภะโภกาตุหะปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุกินจาปิโสกัมมังกะโลติปาปะกังกาเยนะวาจายุทธเจตสาวาอาภโพโทตัสสะปเจจะทายะอะภะ พะตาทิตตะปะ ทัสสะอุตตาอิทัมปิสังเกรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวนาปคุมเพ ยะถาพุสสิตาเคคิมหานามาเสปะทามัสมิงทิเพปตูปมังธัมมวรังโรกวิหิตานะตาเมปรมะ ปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานัง นะวังนัตถิสัมภวังวิรัต จิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุหิชันธานิพันติธีรายทายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะ สัจเจนะสุวัตถิโหนตุยานีทัพภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคยะ อัฏฐาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานีทัพภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังธรรมสามสุวัตถิโหตุยานีทัพภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง สังฆังนามัสสามสุวัตถิโหตุ บทที่สิบเอ็ดอาตานาติยปริตบทย่อสัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชชิโตสัพพะเวรมติกันโตนิพุตโตจะตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจานิโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง คลิปถัดไปบทที่สิบสอง